มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย่าภาแม่ของลุงพลเฉียดรางวัลที่1ค่ะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลของวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 รางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 032761 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวค่ะ เลขที่ออกก็คือ 648 และ 471 ส่วนรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 844 และ 245 ส่วนเลขท้าย 2 ตัวคือ 57 ค่ะ ล่าสุดนะคะ ย่าภาหรือว่าแม่ของลุงพลนั้นเกือบถูกรางวัลที่ 1 นะคะ ซึ่งตรงกับเลขท้ายก็คือ 761 โดยเป็นเลขของแม่ตะเคียนที่ให้มานั่นเองค่ะ แต่ถูกแบบนี้กลับขึ้นเงินไม่ได้นะสิคะ เสียดายแย่เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ